เย็นๆแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็น่าจะหลายคนอาจจะกำลังหาทิศทางออกจากบ้านนะพี่คง
ใช่กินข้าวกันนิดนึงกับครอบครัว
หรือไปเล่น
เล่นน้ำได้เย็นกินข้าวแล้วไปเล่นน้ำต่อเลย
แต่ว่าเขาไม่ปิดถนนแล้วใช่ไหมรู้สึกไม่ปิดแล้ววันนี้สีลมไม่น่าจะปิด13
ไม่น่าจะไป
14 สีลมใช่ป่ะสีลมน่าจะปิดแค่13
อ่ะ
14แต่ใดๆที่อื่นๆเนี่ยยังเล่นได้แหละแต่คุณผู้ฟังประเมินร่างกายตัวเองหน่อยนะ
ใช่
ประเมินนิดนึงเพราะว่าพอมาเล่นมา2 วันหนักๆสิ่งที่เป็นห่วงคือ ไปเจอคนเยอะถามว่าใครใส่หน้ากากเล่นก่อน
อืมไม่มีทาง
ถอดหน้ากากแล้วเราได้พ่นสเปรย์กันหรือเปล่า
ใช่ครับ
กลับบ้านอาบน้ำสระผมอยู่แล้วเพราะว่ามันเปียกมา
ครับ
เช็คตัวเองนิดนึงนะคะถ้าวันนี้ดูเหมือนเริ่มมีอาการ มันก็จะเริ่มจากไข้อ่ะ
ใช่มันไข้เหมือนเป็นหวัดนี่แหละ
มันเริ่มจากไข้อ่ะ
ปวดหัวตัวร้อนง่ายๆนี่แหละ
แล้วปรากฏว่าคนที่อ้อมรู้จักบางคนอ่ะ หายทุกอย่างปกตินะแต่กลิ่นไม่ได้นะ
อ๋อก็ต้องใช้เวลา
ซึ่งสิ่งนี้เราเคยได้ยินตอนรอบแรกๆแล้วก็หลายคนก็จะบอกว่ามันเป็นปกติแล้ว
ใช่ใช่ เออ
แต่มันไม่ได้แน่ใจเสมอไปว่าสิ่งปกติจะเกิดกับเราหรือเราหายแล้วเราจะโอเค
อือฮึ ครับ
แต่มันก็มีคนเตือนว่า พี่ ไม่แพ้โควิดเลยตอนนี้หนักกว่าด้วยฟลูเอ
อ่าฟลูเอใช่
สายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
ครับ
เพราะแล้วมันจะมาคล้ายๆกันนะคะคุณผู้ฟังมันจะมาคล้ายๆกัน
ใช่
ไม่อยากให้คุณป่วยอยากให้คุณสนุกเสร็จแล้วแข็งแรงแล้วกลับไปทำงานได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครไม่ได้ออกไปเล่น
อืม ครับ
อยู่บ้าน
อืม
ก็พักผ่อนเพราะว่าถ้าคุณแข็งแรงแน่นอนแหละมันไม่ค่อยจะเป็นอะไรมากมันจะฟื้นตัวเร็วกินวิตามินสักนิดนึง
ใช่ครับ ใช่
แล้วนอนหลับดื่มน้ำเยอะๆแต่ถ้าคุณออกไปเล่นอีกพรุ่งนี้เตรียมตัวพักผ่อนก่อนทำงานสักนิดนึงก็จะดีนะคะส่วนใครที่เริ่มรู้สึกมีอาการตรวจสักนิดนึงก่อนจะไปทำงานค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเรสแตทนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน Max Guard Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
พุทโธพุทโธนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจริงๆแล้วพอได้ยินนี่เดี๋ยวของสายนี้แล้วก็รู้สึกเหมือนกัน ดีเราก็รู้สึกว่าแบบมันใช่เรื่องง่ายเวลาอยู่ท่ามกลางบ้านที่เก่งมากๆอะ
ใช่ครับ
ดีแล้วที่แม่เรามีลูกคนเดียว
อืมไม่ต้องเปรียบเทียบ
ก็ไม่ต้องเปรียบเทียบ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยทุกคนในบ้านแฟนเรียนหมอหมดเลยอ่ะมีแฟนติดเภสัชฉันก็ว่าเก่งแล้วนะ
อืม
จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวบางทีมันเป็นความอยากเรียน
ใช่
มันไม่ได้วัดกันขนาดนั้นและบางคนที่เรียนคณะดีๆอาจจะไม่ได้เก่งไปกว่า หรือมีคือเราไม่รู้หรอกว่าปัจจัยที่วัดคืออะไรแต่ถามว่าถ้าเขาเลือกแล้วอ่ะ เขาควรจะได้รอบข้างควรจะสนับสนุนให้เขามีความสุขเนาะ
ถูกครับ
ไม่ควรทำให้เขากดดันเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นแฟนเขา เราก็เหนื่อยหน่อยนะแต่ การเป็นแฟนมันก็ต้องฝ่าฟันไปด้วยกันน่ะ
ใช่ให้กำลังใจกันนะ
เราก็ชื่นชมนะคะในหลายๆจุดเพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
ใช่ครับ
นะคะติดอะไรก็หรือเขาเรียนอะไรขอให้เขาเป็นคนดีป่ะ
ใช่ถ้าเขาชอบก็ให้เขาตั้งใจเรียนเป็นคนดีอะ
หรือเขาเลือกแล้วมันมีเหตุใดๆเขาชอบก็เขาสนุกกับมันนะเขาเรียนสนุกเถอะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของพุธที่ผ่านมาส่วนพุธที่จะถึงเนี้ยเขารวบรวมกันมาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้นะคะครบทีมกับเผือกเติ้ลแล้วก็หอมนะคะ
ใช่ครับ
3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม8 สายฟังกันฉ่ำๆพร้อมสงกรานต์แบบนี้กับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทำงานเหนื่อยจนอยากพักต้องเปิดโหมดพักเปิดเลสแต็กนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุน Max Card Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV สินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ก็ต้องเตรียมตัวลาคุณผู้ฟัง 5 โมงเย็นกว่าๆของวันนี้วันจันทร์ที่ 15 เมษายนภารกิจทุกคนมีเท่ากันค่ะ คืนนี้จงฝัน
ลำบากอย่างเงี้ย
ถ้าเนี่ยจะได้เข้าใจบ้างเวลาจัดรายการเว้ย
แล้วคนจะมาถามใช่ไหม
พี่อ้อมเมื่อคืนฝันอะไรหรือคืนนี้อย่าลืมฝันนะ
ลองไปฝันกันเอง
เธอคิดว่าเธอกำหนดจิตได้เหรอว่า
ครับครับ
จงฝัน
อืม
จงไม่ฝันดับฝันเถอะอย่างเงี้ยหรอ ฝันจงออกมาเป็นเลข
ครับ
เครียดไหมกวงพร้อมแค่พูดประโยคแค่นี้คุณฟังขอให้คืนนี้ทุกคนจงฝัน
อืม
โอ้โหฝันอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ถูกป่ะ
ถูก
การฝันให้ตีเลขเป็น ออกมาได้อ่ะ มันต้องฝันอะไร
จำฝันให้ได้ก่อนเถอะ
ตื่นมากี่เปอร์เซ็นต์ที่เราเหลือฝันอยู่
อืม
ตอนเช้าเวลาตื่นปุ๊บบางทีมันยังลางๆนะมันยังมีลางๆแต่เมื่อคุณงัวเงียเสร็จ
ใช่ใช่ใช่ ต้องรีบทวน
ศักดิ์และสิทธิ์ของการลืมขี้ตาออกมาแพะเนี่ยแล้วคุณเดินเข้าห้องน้ำอ่ะ
แป๊บเดียวไปแล้ว
อยู่ๆมันกระพริบตาหายนะคุณผู้ฟังเอาจริงและยิ่งถ้าเรากดดันน่ะ อยากฝันให้แม่นน่ะ
อืม
มันจะยิ่งเครียด
ครับ
ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้
อืม
ปล่อยไหลๆไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ จะโอ้บ่ายสามไม่น่าทัน
ครับ
บ่ายสามมันออกแล้วอะ
ออกแล้วใช่
ใช่ไหมบ่ายสามออกแล้วนะ
กระแสออกแล้ว
เดี๋ยวจะฝากไปทางห้องกินเวฟแล้วกัน ถ้าทันนะ
ครับ
เดี๋ยวฝากไปกินเวฟ
ครับ
หาทางส่งหรือจะติดต่อเชาๆให้เชาๆไปตี
อืม
แล้วเดี๋ยวเชาๆคงมีวิธีบอก
ครับ
เรามาแลกกัน
ได้
community
โอ้โห
สวัสดีพรุ่งนี้เจอกัน
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ